Kill Grandpa Joe ทำไมเขาต้องฆ่าคุณตาด้วย โอ้โอ้โห ใครฆ่าใครวะเนี่ยเด้งมาหัวแตกเลย โอ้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 ยมึงทำศพกูให้มันดูดีได้ไหมเนี่ย โอ้เละเทะไปหมด อะไรวะเนี่ยจะชนะครับผมชนะช่างแม่งครับไปด่านต่อไปดีกว่า Bottle Run มันไม่ใช่ Bottle Run Bottle Run ขอให้โชคดีเพื่อน ยินดีรับสู่ Bottle Run อันนี้เป็น Hard Mode bye bye ทิมมี่ลูกพ่อ โอ้ shit Hard Mode จริงด้วย เอาเป็นว่ากูอยู่ไอ้นี่ดีกว่า มา โอ้ย ไปเลย bye bye ลูก เจอกันชาติหน้า ชาตินี้เราทำบุญกันได้แค่นี้แหละ ไปแล้วลูก โอ้ แตกหนึ่งสวยพี่สวย ตามลูกไปติดๆเลยตอนนี้ สภาพเละ คลิปกูหวังว่าคงไม่ติดเหลืองนะครับดูนะ Midnight Drive อุ้ยด่านนี้ทำสวย เฮ้ยไง <laughs> แป๊บนึง พอ หูเสียง ชัดเจนแจ่มแจ้งว่าโดนอะไรเร่ง โอเค เร่ง ไปให้ได้ลูก โอเคโอเคโอเค เอาละน้องหนู จับพี่ให้ดีๆ โอ้โห เอาลูกทำไมเหลือแต่ขา น้องพี่ รอดคนเดียว อ้าว กูไม่รอดแล้ว สู่ความหวังอันไกลโพ้น แล้วก็หายไปแล้ว ค่อยเลือกตัวว่ะ เราต้องเลือกตัวที่โกงที่สุดอยู่แล้ว มันบิน โอ้ย ปวดขี้ กู อะไรวะเนี่ย โอ้โห ด่านแบบนี้ รู้เลยมันเหมาะกับตัวไหน แน่นอนนะฮะ ตัวนี้แน่นอน โอ้ย ปวดขี้มากเลยหนึ่ง โอ้ เพื่อฝ่าวิกฤต กูไม่รู้ผมเป็นใครด้วยซ้ำ มาเนี่ย ปวดขี้เว้ย ไป อย่ามาขวางทาง ไม่งั้นจะปั่นให้หมด อย่ามาขวางทางคนจะขี้ ไม่รู้มีแค้นกรรมใดเก่าๆ มึงคิดว่าผมเก่งเจ๋งนะเหรอ ไม่มีใครก็หยุดกูไม่ได้ตอนนี้ อันนี้คือหาห้องน้ำใช่ไหมสรุป โอ้ตายตายตาย กูว่าไม่ต้องหาห้องน้ำแล้วกูว่าไปโรงพักดีกว่า จังหวะเนี้ย Bad day วันที่แย่ๆ ก็ โอ้ชิตเด็กแม่งตกใจเบิดโอ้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  เชี่ยเมื่อกี้มันเสียงดังมากทุกคน 10 way to die ไหนดูหน่อยสิ10 วิธีตาย อ๋อ อย่าขยับนะ ดูแค่จอก็พอ ไหนลองคลิก โอ้ วิธีการตายแรกครับ โดดลงหนาม วิธีตายที่2ครับ ดูตีนนะครับ โดนปุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอดูหน่อย โอ้โห สภาพแต่ละคน Final Destination ชัดๆ ตายจากสิ่งก่อสร้าง เอา แล้วตาจะทำอย่างนั้นทำไมครับเนี่ย อ้าวตายวิธีตายที่4ครับ กินยาผิดขวด คราวหลังนะครับ กินยานี่ต้องดูคำเตือนนะครับ ว่ามันเป็นยาอะไรนะ ไม่งั้นก็จะกลายเป็น <laughs> มึงเป็นอะไร <laughs> มึงตายแล้วทำไมมันอ้าววิธีตายที่5ครับเหยียบกับระเบิด มึงต้องทำยังไง โอ้โห วิธีการตายที่7ครับโดนรถทับมาโดนรถทับอีกรอบหนึ่งเหรอ โอ้ตายแม่ง นี่คือ Final Destination เลยว่ะ วิธีการที่8ครับ ดูหนังผิด อะไรอ่ะวิธีตายที่9ครับโดนท่อนไม้หล่นใส่หัว โอ้โหตายแล้ว เอ้ย วิธีตายที่10ครับ เมเทอร์อุกกาบาต โอ้โห you will have order เละเลย <laughs> กลายเป็นก้อนเนื้อไหนมีวิธีการตายพิเศษไหมครับ อ้าวฆ่าทิมมี่ ไหนอยู่ไหนมี่ โอ้ ชู แต่ไม่ต้องห่วงเรามาเกมนี้เพื่อสันทนาการอยู่แล้วนะครับ ปลุกจิตสำนึก ความเป็นคนในตัวคุณ โอ้โหโอ้โห แน่นอนครับ ใบหน้าของผมตอนนี้กำลังยิ้มแย้ม <laughs> ใบหน้าของผมกำลังยิ้มแย้มอยู่ โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้ค้างเกมค้าง ทิมมี่ผมทำเกมค้างไปแล้ว โอ้โหไปค้างเรียบร้อย คอมกูไปแล้วจากการฆ่าทิมมี่ This is impossible ไหนดูไหมโอ้โหเสียง แจ๊ดโอ้โอ้เลียเฮียอะไรวะเปลี่ยนขอเปลี่ยน เอาต้องด่านนี้ต้องเป็นตัวนี้เท่านั้น กูขอถอนคำพูดกูเปลี่ยนดีกว่า เอาเป็นคุณลุงซานต้าดีกว่า โอ้ตายตายเอวกูหายวับไปกับตาเลยโอ้โหซานต้าเดี๋ยวซานต้าชาร์จพลังงานก่อนซานต้าชาร์จพลังงาน โอ้ยตายตายโอ้ยอ้วน ลดความอ้วนมานะซานต้านะ เปลี่ยนดีกว่าขอตัวบินเลยขอตัวบินเลยจะได้ผ่านตรงนี้ไปง่ายๆโหนี่คือเลเวลที่ยากที่สุด มันจะยากเท่าไหร่กันเชียววะ เออ ไม่ยากขนาดนั้นหรอกโอ้ยข้างล่างแม่ง landmine ล้วนๆ อะไรวะเนี่ย ขอทีนี้เราขอเลือกด่านที่มันมีความแบบว่า มีคุณภาพขึ้นมาหน่อยดีกว่า Assassinate someone ฆ่าใครบางคน อ๋อ โอ้โอ้โห โอ้ช่วยกูด้วย โอ้ด่านแบบนี้แหละปลุกจิตสำนึกความเป็นมนุษย์ในตัวคุณ โอ้ตายตายตายไม่ต้องฆ่าใครบางคนนี่ดูจะฆ่าทุกคน น้องหนูให้อภัยลุงด้วย ลุงเมานะช่วยด้วย โอ้ โหแทบแตก เชี่ยหูแทบแตก โอ้โหขนลุกเลยไป โอ้ยเลือดไหลเลยไหมเนี่ย หูแทบแตก Long Bottle Run Bottle Run แบบยาวอ่ะ Bottle Run อีกแล้วเหรอ ก็ไม่ได้ขนามือกูเท่าไหร่หรอก ถอนคำพูดครับ ขออีกที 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 ไม่ได้ขนามือพี่หรอก จับไว้นะหนู จับไว้ลูก จับไว้ จับไว้ กูบอกเออเช็ดอันนี้ความผิดพ่อเอง ขอโทษลูก เอาละ ขอแค่ข้าม Bottle Run นี้ไปได้เราก็จะรอดแล้วลูกเอ้ย จับไว้ จับไว้ลูก จับไว้ จับไว้ พ่อขออีกทีลูก พ่อขออีกที หนูจับไว้ดีๆนะลูก จับไว้ดีๆ ขออีกที เลี้ยง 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 อย่าให้ล้อหน้าไปแตะขวด ไม่งั้นจะชิบหายเอา นั่นไงกูบอกแล้วไม่ทันพำอย่าให้ล้อหน้าแตะ อย่าให้ล้อหน้าแตะ เออมันต้องแบบ มันต้องมีความเร็วใช่ไหมอ่ะงั้นเราไปชาร์จนะลูกนะ จับดีๆนะทิมี่ จับดีๆทิมี่ลูกพ่อ ทิมี่ลูกพ่อ ผมก็แค่อยากจะออกจากที่นี่ ฝากลูกเมียค่ะด้วย ไม่ได้เว้ย คนเราต้องไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าอย่างไงผมก็จะผ่านจากตรงนี้ไปให้ได้ โอเค เราผ่านจุดแรกไปแล้ว อย่าให้ล้อหน้าเกย อย่าให้ล้อหน้าเกย ผ่านจุดที่สองไปได้ลูก เฮ้ย ล้อหน้าเราเกยไปนิดนึง หวังว่าคงไม่มีปัญหาลูก อ้าว เอานี่กูรอดมาเพื่ออะไรเนี่ย My first Pogo Fight นี่คือด่าน Pogo Fight ด่านแรกของฉัน นี่คือคู่ต่อสู้แรกของเรานะผม นี่คือผมใช้พลังจิตตบเอาแล้วนะครับ น้องๆ หนูๆ นะครับ อย่าถือมีดไว้คนเดียว ไม่งั้น จะอันตรายขนาดนั้นนะครับ เอาละทุกคน ปลุกความเป็นมนุษย์ในตัวคุณ เราจะไม่ฆ่าเด็ก ใช่ เราจะไม่ฆ่าเด็กกันใช่ไหม ผมขอถอนคำพูด มันถือขวานมาจ้วงเรา เพราะฉะนั้นเราก็มีสิทธิ์ป้องกันตัว เอาละเราจะถือหัวน้องเขาไปด้วย แล้วทำไมตำแหน่งหัวมันแปลกๆวะเนี่ย เอาละในเมื่อเราฆ่าลูกมันไปแล้ว พ่อมันก็จะต้องมาแก้แค้นให้กับเรา กูพูดไปนานกัดคำ น้องๆ เป็นเด็กเป็นเล็กอย่าเล่นกับอาวุธ เรียบร้อยฮะ พี่ขอโทษลูก พี่ขอโทษหนู พี่ไม่ได้ตั้งใจ ทิเม่ ปล่อยขวานนั่นลงซะ พี่ไม่อยากทำร้ายหนู ไม่อยากทำร้ายพ่อหนูด้วย แต่ถ้าพ่อหนูถือดาบมาเจอกับพี่ พี่คงไม่มีทางเลือก แม่ง อยู่ดีๆ กูเอาหัวไปชนขวาน Steal the Diamond ขโมยเพชร ได้ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก ก็แค่หลบเลเซอร์ไม่ใช่เหรอ อุ้ยเช็ด ใครกู เฮ้ย ต้องเอาตีนไปล่อ เอาตีนไปล่อ แม่งจุดเดิมเลย เฮ้ย แต่ครั้งนี้ไม่ได้อีก กูจะหาอาชีพสุจริตทำแล้ว โอ้โห แม่งจุดเดิมเลย กูไม่เล่นก็ได้ Sacrificial Throw ภาค 2 ถ้าคุณไม่ฆ่าแบบนี้ <laughs> ยังอ่านไม่เสร็จ ถ้าคุณไม่ฆ่าไอเด็กสองคนนี้ภายใน2 วินาที โอ้โห ลูกชายมึงตายแน่ แล้วกูจะฆ่ามันยังไง เจริญพร มันกูจะฆ่ามันยังไง เฮ้ย อาจจะรอด อาจจะชนะ โอ้โห ทำได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อยู่ดีๆระเบิดมันก็ทำให้กูชนะ